สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ วันนี้ก็แดดแล้วนะคะ ไม่ค่อยหนาวเหมือนทุกวันนะคะ วันนี้อากาศก็สบายๆนะคะ วันนี้ ว่าจะไปจำปาดงนะ ก็ไม่ได้ไปนะ เอฟ ซี เนาะรอข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าแม่เพชรสมรซื้อข้าวนะคะ กับภาษานะคะ ให้ที่ครัวที่ครัวกลางนะ ภาษาก็เพิ่งเอาไปสีนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ไปนะรอไปทีเดียวพรุ่งนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำมันหลายรอบเนาะนี่กระติบข้าวก็ได้แล้วนะคะ กระติบข้าวอันนี้ฝามันจะเป็นติ๋วเด้อพี่น้องเพิ่นขูดเอาติ๋วมันเนาะเฮ็ดฝานะคะ แข็ง แข็งเป๊กเลย กดไม่ลงเลย เอฟ ซี นะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ก็ราคาก็พอซื้อนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปให้แม่เพชรสมรเนาะที่เพิ่นสั่งมาเมื่อวานนะคะ ก็ลูกเล็กสองใบประดาก็เอาไปแล้วนะ ก็เหลือกระติบใหญ่นะคะ อีกสามลูกเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่นใหญ่นะคะ แล้วก็จะมี อันนี้ก็รุ่นกลางลงมาอีกนะคะ ก็ได้มาเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ไปนะคะ รอไปพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่ารอนะ เพิ่งเอาข้าวไปสีนะ เมื่อเช้าเอาข้าวออกไปสีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอสีข้าวเสร็จนะคะ เราค่อยอ่าไปส่งทีเดียวนะคะทหารใหม่ ช่วงนี้นะคะก็ซ้อมสวนสนามนะคะ เอฟ ซี นะ ช่วงนี้กำลังซ้อมหนักนะ เพราะใกล้ถึงวันแล้วนะคะ วันที่สิบแปดนะคะ สิบแปดก็จะเป็นวันกองทัพไทยนะคะพลทหารคอย ฝึกหนักมากนะคะ ช่วงนี้ <laughs> เบิ่งหน้าพี่น้อง โอ้ย เป็นตาลิโตนโลกคอย หน้าดำเบิดนะคะ สวนสนามนะ ยิ่งใกล้วันยิ่งซ้อมหนักนะคะ ช่วงนี้นะ ตื่นตีสี่นะคะ ลุกตีสี่เนาะ ตีห้ากินข้าวนะคะ หกโมงครึ่งซ้อมเลยนะคะ ซ้อมสวนสนามเลยนะคะ เหนื่อย เมื่อวานบอกแม่ว่าเกือบล้มนะคะ เกือบล้มหน้ามืดนะคะ หน้ามืดเกือบล้ม เพราะว่าสวนสนามมันได้อยู่กลางแดดทั้งวันนะคะ ไม่ มันซ้อมทั้งวันนะคะ อืม แม่ก็บอกสู้เด้อ เออ สู้อยู่เพิ่นว่านะคะ ก็นี่ค่ะ ก็สงสารลูกเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะ หนักนะคะ หนักกว่า หนักกว่าซ้อม หนักกว่า หนักกว่าไอเอ่อฝึกนะคะ หนักกว่าฝึกสวนสนามนี่หนักมากนะคะ เนี่ยก็ทักมาบอกแม่นะคะ เป็นวินวสัน <laughs> ตื่นตีสี่นะคะ เพราะว่าแดดแรงนะคะ เพื่อนก็ทักบอกแม่เนาะ หน้ามืดวสันเกือบล้มนะคะ แม่ก็บอกให้สู้เด้อ สู้อยู่เพื่อนว่านะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็คุยกันนะคะ ภาษาก็ทัก หาลูกทุกวันเนาะให้กำลังใจลูกทุกวันนะคะ สู้ๆเด้อในลูกก็บอกว่าสู้อยู่นะคะ อืม กำลังซ้อมหนักเลยนะคะช่วงนี้ นี่ค่ะ เมื่อวานแม่ก็ทักถามอยู่นะคะว่า วันก่อนภาษาก็โอนเงินไปให้ร้อยหนึ่งนะคะก็เลยถามเพื่อนว่าเงินหมดหรือยังนะคะ เพื่อนบอกว่าหมดแล้วนะคะ อืม หมดแล้ว นี่บ่มีแล้วเพื่อนบอกแม่นะไม่ต้องโอนมาดอก บ่กินละเพื่อนว่า อืม แม่ฟังแม่ก็ สงสารนะคะ เพื่อนว่ากินแต่ข้าวเอาว่าซั่น อืม ทักคุยกันเมื่อคืนนะคะนี่ เก็บไว้เป็นค่ารถตอนกลับซะอดกินได้อยู่ว่าซั่นแต่ว่าแม่ก็สงสารลูกเนาะ แม่ก็สงสารลูกนะคะเพราะว่า เวลาฝึกมาเหนื่อยๆเพื่ออยากกินอะไรเย็นๆนะคะ เพื่อนๆเขามีเงินซื้อตัวเองไม่มีเงินซื้อนะคะก็จะกลัวลูกจะหิวนะคะ ภาษาก็เลยโอนไปให้อีกนะคะ เมื่อคืนเนาะภาษาก็โอนไปให้ร้อยนึงนะคะ พอลูกได้ซื้อกินเนาะ อืม แม่โอนไปให้ก็ไม่อยากแม่ให้โอนนะไม่อยากให้แม่โอนไปให้เนาะ กลัวไม่มีค่ารถกลับนะคะเพราะว่า ฝึกสวนสนาม สวนสนามวันที่สิบแปดนะคะสวนสนามที่สิบแปดตอนเย็นก็กินโต๊ะจีนนะคะแล้วก็ วันที่สิบเก้าก็เพื่อนก็จะให้กลับมาบ้านอีกนะมาเยี่ยมบ้านอีกห้าวันนะคะเพราะว่า จริงๆหลังจากฝึกจบนะคะหลังจากฝึกจบเพื่อนก็จะได้ อ่า เพื่อนก็จะได้ลางานเนาะเพราะเพื่อนจะได้ ลาพักนะคะเพื่อนจะได้ลาพักอยู่ประมาณสิบวันนะคะแต่ทีนี้ เขาต้องรีบกลับไปซ้อมสวนสนามนะคะก็เลยเขาก็เลยให้ลาแค่ห้าวันนะคะแล้วก็หลังจากสวนสนามเสร็จเขาก็จะให้ลาพักอีกห้าวันนะคะ ก็จะไม่มีค่ารถมานะคะก็เลยไม่อยากให้แม่โอนไปให้ซื้อกินนะคะเพื่อนบอกเพื่อนจะอดเอาเนาะจะกินแต่ข้าวว่าซ่านแม่ก็สงสารลูกเนาะ กินแต่ข้าวมันก็จริงอยู่นะคะแต่ว่า มันฝึกเหนื่อยเนาะเวลาเหนื่อยก็เหมือนเราแหละเวลาเหนื่อยมันก็คิดอยากนู่นอยากนี่นะคะ เนาะเงินไม่มีสักบาทแล้วจะไป อยากอะไรก็ไม่ได้กินเนาะเห็นเพื่อนๆเขาซื้อกินก็จะได้นั่งมองเขานะคะ แม่ก็อดสงสารไม่ได้นะ แม่ก็เลยโอนไปอีกร้อยหนึ่งนะคะเมื่อคืนนี้ เพิ่นว่าเก็บไว้เป็นค่ารถตอนกลับ อดกินได้อยู่ว่าซ่านกินแต่ข้าวเอา แต่ว่าแม่ก็สงสารเนาะ เพราะว่าเคยกินนะคะเผื่อฝึกเหนื่อยๆอยากกินน้ำโค้กเย็นๆนะคะ ก็เลย อ่าส่งไปให้ลูกนี่ พ่อแม่โอนเงินไปให้นี่ ก็ได้กินนี่ส่งมาให้แม่ดูนะคะ <laughs> ไม่รู้อะไรแหละชาเขียวหรืออะไรไม่รู้นะคะ แม่โอนเงินไปให้แล้วก็เลยได้ซื้อกินนะคะ ย่านบ่ได้กลับบ้านพี่น้องเอ้ยลูกข่อยบ่มีค่ารถว่าซั่น ก็โอนไปให้แล้วเมื่อคืนนะคะ โอน กินข้าวกับอะไรก็ส่งมาให้แม่ดูตลอดเวลานะคะอันนี้ ข้าวข้าวเที่ยงเพิ่นนะคะข้าวเที่ยงตัวนี้ อ๋อข้าวเช้านะคะข้าวเช้า โอ้สิบเอ็ดโมงโอ้ข้าวเที่ยงอันนี้ข้าวเที่ยงนะคะ ข้าวจ้าข้าวเช้ากินกับอะไรไม่รู้นะข้าวเช้าไม่ได้ส่งมานะคะ เพิ่นก็จะส่งมาให้แม่ดู ตอนข้าวเที่ยงนะคะ กับข้าวค่ะในแต่ละวันนะคะ เอฟ ซี ส่งมาให้แม่ดูทุกเวลานะคะกินข้าวกับอะไรกินข้าวกับอะไรนะคะ ส่งมาให้แม่ดูตลอดนะคะ ภาษาก็ส่ง เสื้อส่งชุดเพิ่นนั่นแหละนะคะชุด พละนะคะที่เพิ่นลืมไว้เนาะภาษาก็ส่งไปถึงแล้วนะคะ จริงๆเขานัดว่าวันเสาร์เนาะแต่ว่าวันเสาร์มันถึงสระบุรีเนาะ ไปรษณีย์สระบุรีไม่เอาไปส่งนะคะ หน้าตาลูกข่อยพี่น้องเอ้ยแดดฮ้อนแหงก็เป็นตะลิโตนนะคะ ลูกผู้ชายแม่ก็บอกให้สู้นะคะลูกผู้ชายชาติทหารสู้ๆอดเอา เพิ่นก็มีแต่บอกแม่ว่าสู้อยู่นะคะสู้ นะก็ดีใจนะคะที่ลูก สู้นะคะ ช่วงค่ำมาพี่น้องดูหน้าตานะคะ <laughs> หน้าไหม้หมดนะคะสวนสนามทั้งวันนะคะ ส่งมาให้แม่ดูตลอดนะคะ หน้าตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ซ้อมหนักนะคะช่วงนี้เพราะว่าวันที่สิบแปดนะคะจะเป็นวันสวนสนามจริงๆแล้วนะคะ สิบแปด มกรานะคะเป็นวันกองทัพไทยเนาะ สวนสนามนะคะสวนสนามเสร็จก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะคะเพราะว่าฝึกก็จบแล้ว นะก็ตอนนี้ก็ขึ้นกองร้อยแล้วนะคะคืนเมื่อวาน เมื่อวานเห็นส่งภาพเก็บของนะคะขึ้นกองร้อยมาให้แม่ดูนะคะ วันนี้เพื่อนบอกว่า แม่ทัพภาคที่หนึ่งไปด้วยนะคะแม่ทัพภาคที่หนึ่งไป เยี่ยมนะคะไปชมที่เพื่อนสวนสนามนะคะแม่ก็เลยบอกว่าถ่ายรูปมาให้แม่ดู <laughs> เขาติดซ้อมเขาบอกนะคะนี่ ติดซ้อมก็ถ่ายรูปมาให้แม่ดูไม่ได้นะคะ โอ้นะเพิ่นบอกรถถัง รถถังเต็มทางหลังเพิ่นเพิ่นเว้านะคะนี่ก็ ส่งเป็นภาพนิ่งมาให้แม่ดูนะคะ รถเกาะรถถังนะคะเต็มเลยนะคะ สวนสนามนะคะ อ่าบิ๊กก็จะเป็น กองพันบิ๊กก็จะเป็นนี่แหละผ้าพันคอสีฟ้านี่แหละนะคะ วันสวนสนามนะคะเดี๋ยวภาษาก็จะรอดูเนาะก็จะถ่ายทอดช่องห้านะช่องห้าช่องเจ็ดนี่แหละประมาณนี้แหละ นี่ค่ะเขาก็จะใส่ผ้าพันคอแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ ช่องพระนุนะคะแล้วก็ฝากช่องลุงเสือภาษา Channel ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้เก็บของขึ้นกองร้อย
ยีดคีเตอร์
เก็บของขึ้นกองร้อยนะคะ
ยีดคีเตอร์